สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคในการดาวน์โหลดรูปภาพหลาย ๆ รูปจากหน้าเว็บพร้อม ๆ กันลงมาในเครื่องเรานะอย่างเช่นอันนี้ผมมาดาวน์โหลดรูปของน้องแมวเนี่ยจากหน้าเว็บตัวนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นรูปแมวเนี่ยจากหน้าเว็บเนี่ยมาพร้อม ๆ กันเลยในตัวเครื่องของเรา เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าพวกนี้เนี่ยเราทำกันยังไง เริ่มต้นมาอันนี้ผมใช้ตัว Microsoft Edge นะครับ ก็มันสามารถติดตั้งตัว extension ของ Chrome ได้เราก็มาที่เนี่ยพิมพ์ search กับเลย Chrome Web Store แบบนี้กด Enter ไป เราจะทำการติดตั้งตัว extension ตัวหนึ่งนะในนี้ผมเข้ามา Chrome Web Store คลิกเข้าไป แล้วก็ ตรงนี้ตรง Search ตรงนี้เราก็พิมพ์เลย image downloader แบบนี้ แล้วก็ enter ไปเนี่ยแล้วเราเลือกตัวนี้เลยไอคอนตัวนี้แล้วตัวนี้ขึ้นมาตัวแรกในเครื่องผมเนี่ยคลิกไปเนี่ยมีคนดาวน์โหลดไปแล้วเป็นล้านเลยเนี่ยแล้วเราก็ add to Chrome ตรงนี้คลิก แล้วก็ add ตรง extension เนี่ยตรงนี้ก็ดาวน์โหลดติดตั้งนะฮะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เสร็จละเราก็จะเห็นตัว extension ที่เป็นเหมือนตัวจิ๊กซอว์ตรงนี้ คลิกไป 1 ครั้ง แล้วตรงนี้ถ้าจะให้ใช้ง่ายเราก็บอกเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ image download มาอยู่บนตัว toolbar ตรงนี้ก็มาคลิกตรงนี้ show in toolbar เราก็จะได้ละสัญลักษณ์ตัวนี้มา แล้วเราก็เข้าไปในหน้าเว็บที่เราต้องการนะฮะอย่างเช่นผมเข้ามาในหน้าเว็บตัวนี้นะครับ มีรูปอยู่หลายรูปอยู่ในนี้ ก็ง่ายๆเลยเราก็แค่คลิกตรงนี้ดาวน์โหลด แล้วมันก็จะไปดึงเอารูปมา แต่บางรูปเราก็ไม่ได้ต้องการนะครับ อย่างเช่นรูปตรงนี้เนี่ยคือรูปนี้ แล้วก็มีตัวอื่นๆ วิธีการดาวน์โหลดเราจะค่อยๆมาเลือก อย่างเช่นผมบอกรูปแมวอันนี้เราเอาก็มาติ๊กถูกตรงนี้ แบบนี้ก็ได้สมมติเอา 3 รูปก็ติ๊กแค่นี้แล้วก็กดดาวน์โหลดก็เสร็จเลยมาดูแบบที่ 1 ง่ายๆก่อน ผมก็คลิกเนี่ยดาวน์โหลด แล้วตรงนี้ถ้าเราไม่ไปกำหนดอะไรนะครับ เอาแบบ default ทุกอย่าง เราก็บอก yes download เนี่ยแล้วตรงนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ยมีการดาวน์โหลดไฟล์ 3 ไฟล์นี้ ไปเก็บที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่เป็น default ของเรานะอย่างเช่นนี้ผมก็มาคลิก show in folder ดูเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเนี่ยรูปเมื่อกี้ที่ดาวน์โหลดมามี 3 รูปตรงนี้ เราจะมาวิวให้เป็นแบบไอคอนก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวขยายเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้รูปแมวอันนี้มา 3 รูปนี้นะฮะ คราวนี้มาดูเทคนิคเพิ่มเติมแล้วกัน สมมุติว่าตรงนี้ผมกลับมาคลิกดาวน์โหลดใหม่ แล้วเกิดผมไม่ต้องการเอาบางรูปเนี่ย วิธีการง่ายๆอันที่หนึ่งก็คือแต่ละอันเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่ารูปที่เราจะดาวน์โหลดนะฮะ อย่างน้อยต้องมีขนาดแค่ไหนเนี่ย วิธีการเราก็มาคลิกที่รูปแมวอันนี้สักรูปหนึ่งคลิกขวาไปแล้วก็เลือก inspect ดู inspect แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะ inspect มาเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้มันบอกว่าเนี่ย รูปจริงๆก็ใหญ่ ขนาดรูปคือ240คูณ240เพราะฉะนั้น เราก็บอกว่ารูปอย่างน้อยตรงนี้นะครับเราก็มาเลื่อนเลยเอาสัก เดี๋ยวติ๊กตรงนี้ไปก่อนแล้วเราก็เลื่อนว่าขนาดเห็นไหมครับพอเรามาฟิลเตอร์ขนาดเนี่ย ตัวรูปบางรูปก็จะหายไปแล้วอย่างเช่นผมว่ารูปแมวนี่อย่างน้อย190ถ้าลองเลือกดูคราวนี้190แล้วยังเหลือรูปนี้รูปหนึ่งเนี่ย ผมว่ารูปนี้ความสูงคงไม่เยอะเราก็บอกว่ารูปแมวเมื่อกี้มันสูง ประมาณ200เพราะฉะนั้นพอผมเลือกแบบนี้คราวนี้จะเหลืออยู่12รูปแบบนี้แล้ว scroll ดูคร่าวๆบอกอันนี้ดูโอเค เราดูแบบนี้เราสามารถระบุโฟลเดอร์ที่จะเซฟได้แต่ตัวโฟลเดอร์ที่ระบุเนี่ยคือโฟลเดอร์ที่อยู่ภายใต้ดาวน์โหลดนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ผมบอกว่า ตัวเนี่ย สายพันธุ์แมว ตั้งชื่อแบบนี้ก็ breed แล้วก็เราจะ rename ไฟล์หรือว่าจะใช้ชื่อไฟล์ที่มาจากเครื่องก็ได้อย่างเช่นตรงนี้ผมบอกว่า rename ให้มีคำว่า cat อย่างเช่นรูปแรกก็เป็น cat 1 รูปที่2ก็เป็น cat 2 3 4 5แล้วเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ภายใต้โฟลเดอร์นี้แล้วเราก็ มาคลิกตรงนี้ select ทั้งหมดนะคราวนี้ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้โชว์ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็คลิกเลย แล้วตรงนี้มันก็แค่บอกว่าเนี่ย ถ้าเราจะไปเซตพวกดาวน์โหลดให้ confirm อะไรตรงนี้ไม่ต้องดูก็ได้นะครับกดตรงนี้ got it yes download นะตรงนี้ พอดาวน์โหลดได้เรามาคลิกตรงนี้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเป็น cat 1 2 3 จนถึง 12 แล้วก็มา open ตัวโฟลเดอร์ได้ละ มาดูจะเห็นไหมครับผมก็จะมีเนี่ย รูปแมวพวกนี้มาแล้วก็ชื่อก็เนี่ยเป็นมี running number ตามที่เราระบุไว้ใน ตรงนี้นั่นเองแล้วโฟลเดอร์ก็คือตัว breed ตรงนี้นะครับสายพันธุ์แล้วก็ชื่อไฟล์ก็เป็นเรียงลำดับ cat ไป เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโฟลเดอร์ภายใต้ดาวน์โหลดของผมก็มีตัว breed แล้วก็มีรูปแมวพวกนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะไปลองกับตัวเว็บไซต์ตัวอื่นก็ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยทำได้ทุกอัน อย่างเช่นผมบอกว่าเอานี่แล้วกันนะครับ แฟนของ Liverpool เนี่ยผมคลิกเข้ามา ในลิงก์อันนี้นะฮะ liverpoolfc.com เนี่ยแล้วก็มาดู เนี่ยรายชื่อนักเตะเนี่ยเป็นแบบนี้ ผมก็สามารถที่จะมาเนี่ยคลิกตรงนี้ image download แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ มันก็จะมี image จากทั้งหน้า บางรูปเราอาจจะไม่ได้ต้องการนะครับ เราก็ใช้เทคนิคแบบเดิมเนี่ย นะอย่างเช่นผมบอกว่าเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเอามากขึ้นอีกหน่อยนึง เผื่อฟิลเตอร์บางตัวทิ้งไปเนี่ย นะฮะ อันนี้เราลองไปเล่นดูได้นะครับอันนี้พอมากไปปุ๊บรูปนักเตะไม่เหลือแล้วเนี่ย นะฮะ สมมติผมเอาประมาณนี้ เนี่ยแต่มีบางรูปที่เราไม่ต้องการ เราก็เทคนิคง่ายๆ แล้วก็ select all ไปก่อน แล้วก็อันที่ไม่เอา อย่างเช่นรูปนี้ผมไม่เอา ผมก็ค่อยมาติ๊กออกแล้วกัน หรือว่าจะดาวน์โหลดไปหมด เราค่อยไปลบใน เครื่องเราก็ได้นะฮะอันนี้ผมใช้แบบนี้ดีกว่า แล้วตรงนี้ผมก็บอกว่าสมมติ Liverpool แล้วก็ชื่อตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ มันก็จะเอาชื่อไฟล์จากเครื่องมาให้แทนนะ งั้นพอเราได้แบบนี้เราก็คลิกดาวน์โหลดได้ นะแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันก็จะดาวน์โหลดข้อมูลพวกนี้ลงมาเก็บไว้ในเครื่องเรา นะครับเนี่ยมาดูตรงดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์เนี่ยชื่อไฟล์จากข้างในเนี่ยเป็นตัว thumbnail ต่างๆ แล้วเราก็มาเปิดโฟลเดอร์ได้เพราะเราเซฟเข้าไปในโฟลเดอร์ เห็นไหมครับโฟลเดอร์ลิเวอร์พูลเนี่ยเราก็จะได้รูปพวกนี้มาอันนี้เป็นแบบไม่ได้แก้ชื่อนะครับ มันก็จะโชว์เป็นแบบนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น player แล้วตามด้วย number 0 1 2 3 4 5 ก็ได้ นะครับ อันนี้ดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวเอาของ Amazon ละกัน amazon.com สมมุติผมพิมพ์ว่า Sony Camera ละกัน แบบนี้ search เข้าไป เนี่ยแล้วผมอยากจะได้รูปพวกนี้นะครับ เข้ามาเนี่ยอันนี้ เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็มาคลิกเนี่ย image download เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปพวกนี้คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ฟิลเตอร์ของเราละ อย่างเช่น รูปพวกนี้เราสามารถฟิลเตอร์ตามนามสกุลของรูปก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมหดตัวนี้บอกว่าเอารูปทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือ ไซส์ของขนาดของรูปเนี่ยผมทำแบบนี้ แล้วรูปพวกนี้นะครับ ผมบอกว่าไอ้พวกนี้มาลองทำอย่างนี้ดูได้ สมมุติเอาตัวอย่างสักอันหนึ่งรูปนี้แล้วกัน ผมก็มาคลิกขวา แล้วก็ลอง inspect ดูคร่าวๆว่าหน้านี้เขาเก็บรูปแบบอารมณ์แบบไหน นะฮะ เข้ามาผมก็ว่ารูปพวกนี้ นะครับ เป็นไฟล์ JPEG เนี่ย ผมจะมาฟิลเตอร์ตรงนี้ว่าเป็นนามสกุล JPG ก็ได้ JPG ดู เห็นไหมครับ พอ JPG เนี่ย มันก็ฟิลเตอร์หลายอย่างออกไปละ แล้วที่เหลือเราก็มาฟิลเตอร์ที่ขนาดนะ เมื่อกี้ดูแล้วขนาดความกว้างความสูงอย่างนั้นต้องมีสัก 200 เนี่ย ผมก็เลือกพวกนี้ นะครับ คราวนี้เราก็จะฟิลเตอร์เนี่ยคิดว่าน่าจะเหลือแต่ประเภทตัว Product ละ ตรงนี้ผมก็บอกว่าตรงนี้เป็น Sony ละกัน ไฟล์ตรงนี้ผมบอกว่าพิมพ์ว่า Camera เดี๋ยวมันจะเป็น 0 1 2 3 4 5 มานะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเทคนิคการใช้แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ select all ตรงนี้ บางอันสมมุติอันนี้กล้องวิดีโอไม่เอาก็ค่อยติ๊กออกทีหลังแบบนี้ได้ หรือว่าเราจะคลิกดาวน์โหลดเฉพาะรูปแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่นี้ตัว extension ส่วนขยายอันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถดาวน์โหลดพร้อมๆกันงั้นผมเนี่ยดาวน์โหลดพร้อมกันคลิกดาวน์โหลดไปเนี่ยตรงนี้จะมีสัญลักษณ์เนี่ยกำลังดาวน์โหลดนะฮะนะครับ ดึงข้อมูลมา แล้วเดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้รูปค่อนข้างเยอะหน่อยตรงนี้เสร็จละผมมาคลิกตรงนี้เห็นไหมครับก็เป็นคาเมล่าเนี่ยมีทั้งหมด 29 รูป ก็มาคลิก Show in Folder ก็จะเห็นเนี่ยโฟลเดอร์ชื่อว่า Sony แล้วภายในก็จะมีรูปนะครับ เบอร์ 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 อันนี้ก็คือเทคนิคในการใช้ตัวส่วนขยาย Image Downloader เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์รูปภาพจากหน้าเว็บ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ